จากทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะครับ ได้ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลหลายรางวัลนะครับ จากกิจกรรมทางวิชาการนะครับ วิชาชีพการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสร้างจิตสำนึกความเป็นไทยภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาด โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 นะครับ ประจำปีการศึกษา 2563 จัดโดยสพม 31 นะครับ ในวันที่ 26 กันยายน 2563 ที่ผ่านมานะครับ โดยมีการจัดการแข่งขันที่โรงเรียนสุรนารีวิทยานะครับ ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญท่านรองจักรพันธ์จงเพ็งกลางได้ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลในครั้งนี้ด้วยครับ รายการแรกนะครับ กิจกรรมการแข่งขัน Spelling Bee ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ เด็กหญิงวรางคณาประพฤติชอบ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่3/1ครับ คุณครูผู้ฝึกซ้อม คุณครูอู้บุญพินทะครับ รายการที่ 2 กิจกรรมการแข่งขัน Storytelling นะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 5 ได้แก่ นางสาววริศลา เปี่ยมพิมาย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1คุณครูผู้ฝึกซ้อมนะครับ คุณครูชโลธรเทศาครับ รายการที่ 3 นะครับ กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทานภาษาจีน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 นะครับ ได้รับรางวัลเหรียญทองนะครับ อันดับที่ 8 ได้แก่นางสาวจนิสตาบัวโค้งนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่5/8นะครับ คุณครูผู้ฝึกซ้อมนะครับ คุณครูสุวิมลนกกลาง และคุณครูทิพาวดีโพแหลกครับ รายการต่อมานะครับ กิจกรรมการแข่งขัน Storytelling นะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะครับ ถึงปีที่ 3 ได้รับรางวัลเหรียญเงินนะครับ ได้แก่เด็กหญิงประภาวีบัวทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1นะครับ คุณครูผู้ฝึกซ้อมนะครับ คุณครูชนิยาจันนอกครับ รายการต่อมานะครับ เป็นรายการที่ 5 นะครับ กิจกรรมการแข่งขันละครสั้นภาษาญี่ปุ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 นะครับ ได้รับรางวัลเหรียญเงินนะครับ ได้แก่ 1 นางสาวปิยนุชจุนกลาง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5 2 นายวุฒิชัยขอแช่มกลาง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5 3 นางสาวสุนทราภรณ์กอสุระ 4 นายชินดนัยชดา 5 นางสาวปริยาพรสะภู นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/9นะครับ ในส่วนรายการต่อมานะครับ เป็นรายการที่ 6 ครับ กิจกรรมการแข่งขันเล่าเรื่องจากภาพภาษาญี่ปุ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 นะครับ ได้รับรางวัลเหรียญเงินครับ ได้แก่นางสาวมันธนาคงกลาง และนางสาวลักษณาสุขเกษม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5ครับ มาถึงรายการที่ 7 แล้วนะครับ กิจกรรมการแข่งขันอ่านออกเสียงภาษาญี่ปุ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 นะครับ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงได้แก่ นายวิสรุตบัวมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/9 ครับ คุณครูผู้ฝึกซ้อมนะครับ คุณครูสุภัตราสิงหะ และคุณครูพรพิสุทธิ์นารองครับ และรายการสุดท้ายในวันนี้นะครับ กิจกรรมแข่งขัน Spelling Bee ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 นะครับ ได้เข้าร่วมการแข่งขันครับ ได้แก่นางสาวแพรวายาดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 คุณครูผู้ฝึกซ้อมนะครับ คุณครูนาราชนกกองทองหลางครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งครับ ขอขอบคุณท่านรองจากประธานกรรมการในที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอให้ นักเรียนและ พบกับคุณครูที่ปรึกษาและหัวหน้าแบบ ตามปกติได้ครับ ขอบคุณครับ